กลับสู่ Wake Up Thailand นะครับการที่ Obama เดินทางเยือนประเทศไทยเป็นประเทศแรก หลังจากที่ได้เป็นประธานาธิบดีสมัยที่ 2 นั้นก็ถือว่ามีความสำคัญนะครับ ก็คือเป็นการบอกว่าประเทศไทยเป็นพันธมิตรที่อยู่ด้วยกันมายาวนานนะครับ
ครับ
และที่น่าสนใจก็คือว่าการแถลงข่าวที่ทำเนียบรัฐบาลในช่วงของเย็นวันอาทิตย์ที่ผ่านมา มีหลากหลายประเด็นที่ไม่ได้ถูกจับมาขยายความอย่างชัดเจน โดยเฉพาะอย่างยิ่งประโยคที่บารักโอบามาได้มีการกล่าว หลังจากที่นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ได้ขึ้นกล่าวไปก่อนหน้านั้นนะครับ
ครับก็คือ
ซึ่งผมก็งงว่าทำไมสื่อไทยไม่เล่น ทั้งที่เป็นประเด็นสำคัญ และเป็นประเด็นที่อยู่ในสถานการณ์ด้วย อันเนื่องมาจากม็อบเสอ้ายที่เผชิญหน้าอยู่
ครับ ครับ
ใช่ไหมแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่แทบจะเรียกว่าปิดประตูตายม็อบเสอ้ายเลย
ครับ
ก็เพราะว่าสื่อไทยอยากจะเล่นข่าวใส่อ้ายไงฮะ
ครับ
เป็นเรื่องหลัก
ครับ
นะครับเพราะว่าก็คือเรื่อง Obama ก็จะไปเกาะกระแส อื่นไปเช่นไปเที่ยววัดโพ
ครับ
นะครับแล้ววันนี้ก็จะมีแต่ข่าวว่าคนตาม
อ่า
Obama ไปเที่ยววัดโพใช่ไหมแล้วก็ไปดูข่าว
อ่าครับ
รอยยิ้มของ Obama กับคุณยิ่งลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ครับ
press conference นั้นไม่สนใจที่จะเล่น
ฮะ เนื้อหาคืออะไรฮะ
ครับ ไปฟังก่อนไหม
เนื้อหา ฟังเนื้อหาในประมาณก็คือตอนต้นเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์
พูดก่อน
พูดก่อนเสร็จปุ๊บก็จะเป็น Obama และหลังจากนั้นก็จะเป็นช่วงคำถามซึ่งมี
ครับ ตอบคำถาม
ครับ
สื่อไทย2คนสื่อฝรั่ง2คนได้ถามนะไปดูตอนที่ Obama พูดหลังจากคุณยิ่งลักษณ์นะครับ
Good evening to the people of Thailand who have welcomed me so graciously. Let me say, Sawadee krap. I will say that the Prime Minister's English is much better than my Thai. But I want to say thank you so much, Madam Prime Minister, for your very warm welcome, your generous words, and the sense of partnership that you bring to our work today, and dignity. Most recently, the people of Thailand have worked to restore and strengthen your own democracy, and we are very admiring of the efforts that have been made. Earlier today, I had the great honor of having an audience before His Majesty the King, a leader of wisdom and dignity who embodies the identity and unity of this nation. And today, I'm proud to stand beside the democratically elected leader of Thailand and to reaffirm the importance of upholding democracy, governance, rule of law, and universal human rights, all of which I know, Madam Prime Minister, that you believe in very deeply.
ครับถ้าเราได้ฟังในตอนต้นจะได้ยินคำว่าสวัสดีจากคุณ Obama
สวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับ แล้วก็ได้บอกว่ารู้สึกว่าภาษาอังกฤษของท่านนายกรัฐมนตรีดีกว่าภาษาไทยของผม
ครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาเถียงกันประเด็นนี้
คือ ไม่ต้องเถียง
นะฮะ
เราไม่ต้องเถียงฮะ
นะครับก็คือว่า เขาไม่พูดขึ้นมาเฉยๆฮะถ้าเกิดเขาไม่ศึกษาประเทศไทยว่าคุณยิ่งลักษณ์โดนอะไรมาก่อน
ครับ
อืม
ใช่
ครับ
ผมว่า speech ของเขาถูกดีไซน์มาพอสมควรเลยนะ
ไหมครับ
อ่า
ครับ
ครับว่า
ฮะแต่ว่าก็มีบางคนไม่เห็นด้วยเหมือนกันนะฮะบอกว่ามันเป็นลักษณะของการพูดเล่นมากกว่าเป็นเวทีแถลงการร่วม
อืม
ก็คือเหมือนก็มาแซวทำไม
อืม
ก็คือเขารู้ไงว่านายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเจออะไรอยู่เขาก็เลยเอาเรื่องนี้หยิบขึ้นมาเล่นเป็นกิมมิค
ฮะอย่า ครับใช่ฮะ คือ ใช่ฮะใช่ฮะ
นะครับ
แต่ว่าที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นก็คือว่าสิ่งที่ Obama ได้พูดบอกว่า เมื่อขอแปลเป็นไทยเลยละกันที่บอกว่าเมื่อไม่นานมานี้บอกว่าคนไทยเนี่ยได้พยายามอย่างเต็มที่ในการที่จะทำให้ประชาธิปไตยกลับคืนมาทำให้ประชาธิปไตยในประเทศนั้นมีความเข้มแข็งสหรัฐอเมริกานั้นเรียกว่าชื่นชมนะครับความพยายามของคนไทยนะครับโดยบอกว่าก่อนหน้านี้นั้นรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งพระองค์ท่านนั้นทรงเป็นศูนย์รวมแห่งจิตใจของคนไทยแล้วก็นำมาซึ่งความปรองดองในประเทศ
ครับ ครับ ครับ
และสิ่งที่ชัดเจนไปมากกว่านั้นก็คือว่า
Today นะฮะ
today I'm proud to stand beside the democratically elected leader of Thailand คือว่า
I'm proud to stand beside ครับมีความภูมิใจ
รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้ยืนอยู่เคียงข้าง
ผู้นำ
ผู้นำที่ได้รับ
ของ
ที่มาจากการ
การเลือก
ประเทศไทย
เลือกตั้ง
ตั้ง
ที่มาจากการเลือกตั้งอย่างเป็นประชาธิปไตย
อย่างเป็นประชาธิปไตย
คือ democratically elected leader of Thailand นะฮะใส่อ้ายควรจะฟังตรงนี้สักนิด
ครับ ครับ
นะครับ
และบอกว่า reaffirm the importance of upholding democracy, governance, rule of law and universal human rights บอกว่าเป็นการสิ่งที่เขามายืนตรงนี้เป็นการตอกย้ำนะครับว่าจะต้องมีประชาธิปไตยมีธรรมาภิบาล
ครับ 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 ครับ
ปฏิบัติตามกฎหมายและเคารพสิทธิมนุษยชน
ครับ ครับ
ซึ่งบอกว่ามาดาม Prime Minister คุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับได้เป็นคนที่มีความเชื่อในเรื่องนี้อย่างเต็มที่
ครับ
ก็ เผอิญว่าสื่อไทยไม่อยากเล่นเรื่องนี้
ครับผมแปลกใจว่าทำไมไม่เล่นในเมื่อ
นะครับ ไม่มีใครเล่นเลย
เพราะว่าตอน Obama มาเนี่ยนะฮะผมเองก็ยกหูคุยกับสื่อหลายสำนักบอกว่าเราต้องถามคำถามแบบนี้
อืม
ครับ
อืม
ต้องถามคำถามนี้คือพูดง่ายว่าสื่อประชาธิปไตยเนี่ยจะต้องรู้เลยว่าคำถามนี้เป็นคำถามที่
ครับ
ล็อกตายว่าจะต้องถามในภาวะการแบบนี้ที่เราเผชิญหน้ากับม็อบ
ครับ อืม
ครับ
ที่จะแช่แข็งประเทศไทย
แต่ว่าอันนี้นี่คือ Obama พูดเองโดยที่ไม่ได้เกิดจากคำถามของผู้สื่อข่าวนะฮะ
ครับ
ครับ
อันนี้อยู่ในระหว่างการแถลงข่าวอยู่ในสปีชของ Obama เลยนะครับ
ครับแต่อาจจะ
ครับ
มองให้ความเป็นธรรมกับสื่อนะฮะคือ
ครับ
สปีดนั้นมาดึกไปหน่อยอาจจะปิดหน้าข่าวไปแล้ว
ทุ่มเดียวด้วยนะฮะ ทุ่มหนึ่งเลยนะฮะ
ครับ
ครับ
แต่ว่า
แต่ว่ามีอีกจุดหนึ่งเหมือนกันในตอนหลังที่นักข่าวไทยได้มีโอกาสถามนะครับก็มีสองท่านนะครับท่านหนึ่งก็มาจากเครือเพราะคือเขาอ้างนะฮะนี่ต้องแซวเขาหน่อยเขาอ้างว่าเขามาจากหลายเล่มเขาเลยคิดว่าเขาคงได้ถามเพราะว่ามาทั้งมติชนข่าวสดประชาชาติธุรกิจ
ครับ ครับ ครับ
ไม่นับมติชนสุดสัปดาห์อาจจะถึงเทคโนโลยีชาวบ้านอะไรที่ผมขอโฆษณาให้เขาเลยคือ
ครับ
เครือเขาใหญ่มากเขาเลยเชื่อว่าเขาได้ถามนะฮะนะครับกับไทย PBS แต่คำถามของเขาเนี่ยก็จะถามเกี่ยวกับเรื่อง
ครับ
ว่าถ้ามันมีรัฐประหารขึ้นมาจะเป็นอย่างไรอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็จะมีคำตอบอีกชุดหนึ่งของ
อืม
Obama ที่ตอบเรื่องนี้มาแล้วเขาก็พยายามถ้าจะมองในแง่บวกให้เสียอ้ายสักนิดนึงก็คือว่า Obama ก็พูดว่าประชาธิปไตยมันก็ยังต้องใช้เวลาที่ยาวนานแล้วก็จำเป็นต้องคล้ายๆว่าฟังเสียงทุกฝ่าย
ครับ
อืม
นะครับก็คือถ้าเสอ้ายจะเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ ก็อาจจะบอกว่าอ่ะฟังเสียงเสอ้ายหน่อยแต่ว่า Obama เขาก็ยืนยันว่ามันต้องอยู่ในวิถีทางของประชาธิปไตย
อืม
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าออกมาปล่อยเสียงแล้วก็จะล้มประชาธิปไตยซะ
อืม
นะครับฉะนั้นก็คือประชาธิปไตยเขาจะต้องฟังเสอ้ายด้วยแต่ว่าเสอ้ายก็ต้องฟังประชาธิปไตยบ้าง
ครับ
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าคิดว่าตัวเองมีสิทธิ์จะพูดแต่พูดเพื่อล้มประชาธิปไตยนี่ก็ต้องดูว่าประชาชนจะว่าเรื่องนี้อย่างไร
อืม แต่มีคำถาม